โอเคเมด ดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับผมเข้าสู่เกม Dead by Daylight เนาะ <laughs> วันนี้เรามาเปิดตำนานครั้งแรกของผมกัน ครั้งแรกจริงๆ <laughs> ครั้งแรกแบบเกิดใหม่
<chuckles>
เยี่ยม มากดพร้อมเลยดีกว่า ไม่พูดเยอะ
แต่ถ้าตายก่อนเนี่ย <chuckles> แล้วคราวนี้ก็ไม่รู้นะพี่ คือเหมือนพี่ <chuckles> เหมือนพี่พีที่ทำเค้กตกไง
<laughs> เอ้ย มาแล้วมาแล้ว กุหลาบที่จืดจาง
แล้วมันซีดมากเลย
บึงแบ็ควอเตอร์
<chuckles>
พี่เกิดไหนเนี่ย เออ ถ้าพี่ย่อพี่ก็จะเดินไวกว่าเดิมเนี่ยเอ้ยวันนี้ลุงบิว
<chuckles>
ใครอะลุงบิว
<chuckles> ผมเอง ผมเอง
<laughs> เบดโอเคเกิดมาเจอเลย
เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยแล้วเราลงมาห้องวีทำไมวะ
ผมรอ อืม ถ้าจำไม่ผิดยังมีกล่อง กล่อง
โอ้ นี่ไงพี่เจอกล่อง
นั่นไง เอาเลยพี่พี่ไม่มีของ
เปิดกล่อง
ผมมีกล่องยา
ใช่ไม่มีอะไรเลย แล้วระหว่างย่อกับเดินอันไหนเร็วกว่ากันวะของพี่เนี่ย
เนี่ยกล่อง เฮ้ย อย่ามอง
ฮะ
<chuckles> อย่ามอง
เฮ้ย
<chuckles> ไปแล้ว
ฮะ เอ๊ะ
อ๋อไม่ ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว อืม
โอเค โอเคตกใจ
เฮ้ยพี่ อืม
เฮ้ย
ผีนี่เหรอ? เออ
ถอยไป ถอยไป
ไปเถอะ ไปกันเถอะ
เออ ไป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 
เออ
ไปเถอะ ไปเถอะไปเถอะไปที่อื่นเถอะ
เออนี่เหรอไอ้ผี คือผมขึ้นบนเรือต่อ
เฮ้ย ตรงนั้นป้าเครื่องปั่นอยู่นี่ป้า
ผมว่าปั่นปั่นไฟ
นี่ไง พี่เจอเครื่องปั่นแล้ว ปั่นเร็ว พี่พี่มีอุปกรณ์ซ่อมแซม
พี่ผม ปั่นปั่นไฟอยู่ข้างบน
ให้เพื่อนโดนไปแล้ว <laughs> อ๋อ ไม่แม่นเท่าไหร่เลย
พี่อย่าทำระเบิดนะ มันไม่เหมือน Aiden นะ
<laughs> รู้รู้รู้ระเบิดคือเห็นเลยใช่ไหม
เออ ระเบิด เฮ้ย ตัวอะไรอะ
เฮ้ย
อ๋อ ไม่ใช่ The Nurse The Nurse
The Nurse เหรอ
ใช่ The Nurse
โอเค น่ากลัวจังวะ แล้วพี่ชุดแดงแบบ โอ้โห น่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเมดใช่ป่ะ เมดโดนเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม
เอาใครอ่ะ ใครโดนอ่ะ <laughs> อยู่ข้างหน้าพี่เลยเมด
<chuckles> ผมไปช่วยเพื่อนอยู่ครับผม
โอเคเมดสู้ๆ วิ่งไปพี่ปั่นต่อ เฮ้ย โดดแขนไปแล้ว <laughs> มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
อาผมโดนแขวนแทนเพื่อน
มาแล้ว มาแล้ว
<chuckles>
เฮ้ย ไม่นะเมด เดี๋ยวพี่จะไปช่วยเอง
พี่คิดว่าไงวะ ฆาตกรอะ <chuckles>
พี่หลบยี่มันจะเนียนเปล่าวะ
เขา <chuckles> เขา skin โคตรแรง เหมือนเขาน่าจะเล่นเป็นนะพี่
หรือว่า ไม่รู้อ่ะไม่ไม่รู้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 พี่วิ่งมาละพี่วิ่งมาละพี่เร็วมากพี่เร็วมากครับพี่พี่
พี่อยู่ไหน?
support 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 กระชากดึง
อือไปไปเถอะพี่ไปเถอะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนล้มอยู่ไปชุบเพื่อนเร็วชุบเพื่อน
ล้มอยู่ตรงนู้น
ชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนก่อนพี่พี่พี่ support
อ้าวเพื่อนอยู่ไหน
พี่ support พี่ support
อ๋อเพื่อนอยู่ตรงนู้น
เป็นไงพี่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 เก่งมากพี่เก่งมากมันมาแล้วมันมาแล้วมันกำลังมามันกำลังมามันกำลังมา
เฮ้ย
<laughs> เออเพื่อนโดนแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ผมกำลังฮิวตัวเอง
เออเพื่อนโดนหิ้วไปแล้วไปละไปดีกว่า ไม่เห็นพี่ใช่ไหมฆาตกรไม่เห็นใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันวิ่งมาทำไมมันวิ่งมาทำไมวิ่งมาวะ
ตอนนี้พี่ยังไม่ได้โดนแขวน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลบงี้มันจะเนียนเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมาเหรอเมดวิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
ผมทิ้งกล่อง เฮ้ย
มันมาแล้ว มาแล้ว
<laughs> พี่มาตามผมมาพี่มาตามผมมา
พี่พี่พี่ช่วยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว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 เออ ไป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 ตู้
เฮ้ยเชี่ย
<laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว มันมา ไหน
<chuckles>
มันอยู่ไหน
ผมอยู่ตู้ <chuckles> มันอยู่กับตู้ เออผมโดนแขวนแล้ว
ไปไปไป ไปเพื่อนไปเฮ้ยเบ็ดโดนอีกแล้วเหรอโดน มันจะออกมา
<laughs>
ผิดจังหวะมาก เย้ พี่โดนแล้ว
เอาพี่โดนแล้วเหรอ
มันมันตีพี่มันตีพี่มันตีพี่ มันไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย
มันก็วิ่งน่าจะวิ่งตามพี่ปะ ผมน่าจะเอาขนนกมา
ช่วยด้วยโอ้โห skin โอ้โห อย่าทำหนูเออดิ้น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 ลืมดิ้นอ่า อ่าโดนแล้ว
พี่ผมรอบที่สองแล้วพี่
ไม่ เออไม่
ผมโดน
ชี้ผายแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วย
พี่
ช่วยด้วย
ตอนนี้ผมเจ็บอยู่
ช่วยด้วย ช่วยพี่ด้วยไม่มีใครปั่นไฟหน่อยเออ
พี่อยู่ไหน
พี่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 หลบหนีได้ไหมอ่ะ
เหลือสามเครื่อง
อยาก อ๋อเจ็บ
หลบหนีไม่จะเจ็บพี่
อ้า อ้ามันขึ้นมาแล้วเมด
มัน
หนามขึ้นมาแล้ว ช่วยพี่ด้วย
เอ้ยผมเดินอ้อมมาแล้ว
เฮล
อ้อมพี่อยู่ตรงนี้เองเหรอ
เฮล ใช่ ไปเร็วไปเร็ว
ผมมองไม่เห็นพี่
ไปเร็วไปก่อนไปก่อนไปก่อน มามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่เร็วมานี่เร็ว
ผมอยู่หน้าเรือผมอยู่หน้าเรือ แต่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้เข้าเรือนะ ผมมาหลบมาหลบพี่มาหลบตรงนี้
พี่นั่งเร็วพี่นั่งเร็ว
พี่อยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
อยู่หน้าเรือแต่ไม่ได้อยู่ในเรือนะ
เฮ้ย เฮ้ย มามา มันจะมามาเห็นพี่ ไปละบาย ไปละไม่เห็นก็ไปละพี่พี่อยู่ข้างบนเรือพี่อยู่บนเรือเมด
พี่วิ่งมาหน้าเรือหน่อย พี่อยู่บนเรือเลยเหรอ
มาเห็นพี่ อย่าทำหนูอ่ะอ่าพี่โดนอีกแล้วพี่โดนอีกแล้วพี่โดนอีกแล้วมันแหวกพี่ไปแล้วช่วยพี่ด้วย
เลยพี่ โอ้โหเห็นแล้ว
ทีมช่วยพี่ด้วย เมด
โอเคผมอยู่ใกล้ๆอยู่อยู่ใกล้ๆพี่
เมดตายแน่ตายแน่ตายแน่เลยตายแน่
พี่มัน มันเฝ้าไหมพี่
มันง้างแล
มันเฝ้าไหม้
วเมดมันง้างแล้วช่วยด้วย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 พี่จะโดนจี้คอแล้วมันจี้คอพี่
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ดึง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 
พี่ พี่ตามผมมาตามผมมา
ได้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 ไอ้แล้วอะไรกันมุมนี้โอ้โหโหมุมดีมาก
แต่พี่เสื้อแดง
<laughs> เออพี่ไม่น่าใส่เสื้อแดงมาเลยไปซ่อมพี่หน่อย <laughs> เยี่ยมเลยเพื่อนไม่เจ็บใช่ไหมโอเค
ใช่เพื่อนไม่เจ็บอ๋อเพื่อนทำพี่เจ็บ
อ้า อย่าดึงแผลเลย <laughs> ดึงไหมอะดึงไหม
เอานิ้วสอด <chuckles>
<laughs> เอานิ้วสอดเจ๋
สอดที่มีรูพี่เราไม่ต้องวิ่งแล้วพี่
อ่ะฮะ
เดี๋ยวมันจะเห็นเห็นรอยรอยเท้า
อ๋อโอเคเอาเกือบพลาดอีกแล้วจะเสร็จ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 แล้วอย่าวิ่ง
ไปเถอะไปเถอะตามเพื่อนดีกว่าวิ่งตามเพื่อน
ปาปาตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อนตรงข้างหน้ามีเครื่องนึงย่าซ่อมไวมากซ่อมไวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วมันซ่อมไปแค่นี้เออพี่ไปที่อื่นพี่ไปที่อื่นมีไหนอีกเนี่ยโอ
ซ่อมได้สองคน อ๋อไอ้เหี้ย้โดนแขวนตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอ
ใช
อ่าไม่เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นพี่มันเห็นพี่มันเห็นพี่เอ้ยโอ้ยโอ้ย
่ แมวมอง
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยตายหาไปแล้ว
มันมาแล้วเมดเดินวนมาเจอมันอีกอ่าเออไม่
โอ้ยพี่สองรอบพี่นะ
ไม
ชิบ่หายแล้ว
พี่ตายแล้วอ่าไม่นะเมดอ่าหันไปที่อื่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 นนะอย่าเพิ่งครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
แมวมองแมวมอง
ไม่นะเมดอ่าเย่เย่ไม่สนุกไม่สนุกครับไม่สนุก
ใช่
เออพี่ตายไปแล้วเบดเออไม่
ผม
อันนี้เบดเหรอใช่ป่ะ
<chuckles> ผมหลบอยู่ในตู้
เออโอ้
แล้วมันรู้ว่าผมอยู่ในตู้ไอ้ตอนเนี้ย
ตู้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเบดชิบหายแล้วเบดชิบหายอ่าเรียบร้อย
<chuckles>
เอ ดี เอ ดี เบด เอ ดี ข้างหน้าเลยเรียบร้อยอ่า
ตายหมดเลย เออ
เหลือเพื่อนคนเดียวไม่นะเราทิ้งเพื่อน ฆาตกรโคตรโหดเลยจี้เนี่ย เหลือ
เริ่มมา ค เราก็อยู่กับคนเล่นเป็นนะพี่
เหลือเพื่อนคนเดียวแล้วเอ้ยแฮทอยู่ตรงนี้พอดีเลยจี้ ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งอาศัยลงตรงนี้ขี้หมาว่ะ
อะไร เขารอเหรอ? โอ้ ที่ไหนกัน ลานแก๊สฮะใช่
ไม่มาแล้วโอ้ไอติมเอาไม่ใช่ <laughs> น้ำแข็งเฉยๆอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ ที่ย่องไวกว่าเดินใช่ปะ
ผมเริ่มมาผมก็เกิด เออ ใช่
อ๋อก็ย่องตลอดไปไง
เอ๊ะ ตอนย่องดีกว่า
<laughs> ย่องตลอดไป ในนี้ไม่มีโอ้นี่เครื่องปั่นไฟ
โอ้ โอ้ เชี่ย นึกว่าของ ของแร นี่ของกากสุด
เฮ้ย อยู่ในมุมอับงี้เลยเหรอเดี๋ยวดูดิ เฮ้ยอับงี้เลยเหรอ นี่จะ ผลักได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวไปอยู่ข้างหลังดีกว่า
อ้าว
<laughs>
เฮ้ย เกิดมาโดนแล้ว
ถ้าใครโดนอ่ะเฮ้ยตัวอะไรวะ ไอ้ซอมตะปูแสงแสงมันจี้ตา ไอ้ชิบหายแล้ว เสียงมันมาเออเออโอเคเมด
อ้าว อ้าว พี่
<laughs>
<chuckles>
เพิ่มเสียง
เสียงมันมา <chuckles> ผมตกใจหมดเลย
เพิ่มเสียง เออ
<chuckles>
เฮ้ยทำไมเสียงเหมือนมันมาเลยวะ นี่ชิบหายแล้ว
<chuckles>
ชิบหายแล้วโอ้โหใกล้ๆเลยเมด
หายแล้วพี่
มาแล้ว
เราไปก่อนดีกว่า
เสียงมันมาแล้วเมด
<chuckles> แอบ <chuckles>
<laughs> คนละตู้เลยนะ
ผมเลยว่าตู้นี้อาจจะไม่ปลอดภัยนะ ต้องอยู่ห่าง ๆกันไว้
เฮ้ยเมด เมดชิบหายแล้วเมดอะมันมาแล้ว
<chuckles>
มันเดินเข้ามาแล้วตัวอะไรวะ เฮ้ย
โอ้โฮ ทำลายไม้เลย พี่เปิดประตูให้เราแล้วเฮ้ย
แทปเปอร์ เอาเอามันพังโอ้ โอ้มันเดินไปแล้ว
เออ โอ้ <chuckles>
ฮ่า ไปไหนแล้วอ่ะ
พี่อย่าเพิ่งออก รอให้มันไปกว่านี้ดีกว่านะ โอเค ค่อย ๆ ออกพี่ ค่อย ๆ ออก <chuckles>
ออกออกออกเอ้ยปิดจังตังเลยอ๋อตรงนี้ออกได้โอเค
ไม่ ๆเมื่อกี้มันทำลายไม้ให้เราแล้ว
ซ่อม อ๋อนี่คือทางออกนี่
มันอยู่
ไม้นี่คือทางออกใช่ไหมโอเค
เออ
อ๋อตอนแรกมันไม่มีทางออกนี่หว่าอ๋อต้องเป็นฆาตกรใช่ไหมถึงจะเปิดได้
เราเปิดไม่ได้ ใช่
อ๋อ มาถึงก็ถีบเลยทำลายทุกอย่าง
ใกล้เสร็จแล้วพี่ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเออ
เฮ้ยเสร็จแล้ว
<chuckles> โอ้ เปิดให้เลย โรงรถเปิด
โอ้เปิดงี้เลยเหรอจีเพิ่งรู้
โอ้ เพิ่มแสงไฟ <chuckles> เฮ้ยพี่ เฮ้ย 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 ตรงนี้เหรอ
เฮ้ย
ผมมองทางนี้
เสียงไปทางอื่นแล้วไปเร็วเร็วเร็ว เพื่อนโดนแขวนแล้ว ไอ้เครื่องอยู่ตรงนี้เลยเอ้ยเบสที่ไป ยี่ไม่อยู่ไม่
<chuckles> พี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของผมเหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว
โดนแทบ <chuckles>
ไปเร็ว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  เอ้ยโดนแท็บอะที่ไปแล้ว อ้า อ้าขาฉัน พอมันต้องดิ้นหลายทีด้วยเหรอ เฮ้ยเมดช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ชีพหายแล้ว
ผมกำลังไปผมกำลังไป
ไปออกแล้วออกแล้ว เฮ้ยตู้ตู้ เฮ้ยตู้เฮ้ยไหนอะ
โอ้
มันตีเมดอะพี่ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน
เฮ้ยพี่โอ้โห
ช่วยเพื่อน ข้างเลย
พี่แอบไปซ่อมกันก่อนดีกว่า
ยาว
ตรงนี้ตรงมุมเลย แล้วพี่อยู่ไหนพี่อยู่นี่
พี่วิ่ง
พี่ข้างหลัง <chuckles>
ไหน
ไอพี่พี่ฆาตกรอยู่แถวนั้น
ไม่มันอยู่แถวเมด
ผม
<laughs> มันวิ่งไปทางเมดตะกี้เอ้ยมันมันมานี่แล้วมันกลับมาแล้วมันเฝ้ามันเฝ้า เฮ้ยเฮ้ย
พี่พี่ผม
เฮ้ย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 ไปไม่ได้ต้องทางนี้
พี่พี่ทางผมทางผม
เพื่อนมาแล้วเพื่อน มาแล้วมาแล้ว ช่วยดีไหมช่วยดีไหมช่วยแหละช่วยแหละมาขนาดนี้ช่วย ช่วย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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อันนี้พี่เหรออยู่ในตู้
ไม่
เฮ้ย
โอ
ตีซัด้
ไม่นะ เฮ้ยมันดึงขึ้นไปแล้ว เฮ้ยมันเดินมามันเดินมา เฮ้ยมันฉลาดไอ้เหี้ยมันฉลาด
เฮ้ยผมก็เห็น
ไอ้สัสเอ้ยมันฉลาดอ่ะอ่าไม่ มันเห็นพี่แน่เลย ว้าว ว้าว เฮ้ย เนียนได้ไง เนียนได้ไง เฮ้ยมันจะเป็นลมอ่ะไม่อ่ะล้มเลยอ่ะไม่เนียนแล้วอ่ะไม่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 
<laughs> ลงแล้ว
ไม่อ่า ไม่นะไม่ไม่นะ รัวมากรัวมากรัวมากรัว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  อ้าว ไม่
<laughs>
เฮ้ยระวังแถบระวังแถบ มันมีแถบตรงนั้นโอ้โหสองที่เลย เออจุบสองเออจุบสามยังก่อนยังก่อน สี่ อ่า
เออพี่พี่ดึงเหรอ
เอาไม่ได้แล้วอ่าอ่ามาแล้ว
พี่เดี๋ยวพี่จะเฟสสองนะ
ช่วยพี่ด้วย ช่วยพี่ด้วยเออชิบหายแล้วอ่า พี่กำลังโดนจีช่วยด้วยมันมีแถบอยู่ข้างขวาพี่อีกนิดเดียวพี่จะตายแล้ว
ผมกำลังลุก
ช่วยด้วย อ่า
เออ
อ่าพี่อ่าเบียดนิดเดียว
เออ
นิดเดียว
เฮ้ย
อ้า โอ้ my god อ้า
<chuckles>
นิดเดียว โอ้
<chuckles>
โอ้โอ้
ไปให้ไกลกว่านี้
โอ้ยแค่นิดเดียว แค่นิดเดียว
พี่ หนีไหม อ้าว พี่
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว พี่อยู่ทางตัน
<chuckles>
ตันมาก ไปแล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่มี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 
ไปอะไรกลับมาที่เดิม
ไม่รู้ไม่มีไม่รู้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  ไม่รู้มาช่วยแล้วเพื่อน
พี่ไม่ช่วยเหรอ โอเค
มาช่วยแล้วไปเร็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 ว เข้าบ้านเข้าบ้าน เฮ้ยมันเห็นพี่แล้วเข้าบ้านอย่าดังมาก ว้ายชิบหายแล้วเบสไม่มีหน้าต่างไม่มีหน้าต่างอย่า โดนหน้าต่างอย่าเฮ้ยทันอาไม่ทันละจบละไม่พี่ตายแล้วเบสละ
<chuckles>
ช่วยพี่ด้วย
<chuckles> ไอ้ชิบหายแล้ว
ลมไม้ใส่หน้ามันเลยช่วยด้วย ช่วยพี่ด้วยอ่าไม่รอดแล้วเบสอ่า ไม่ ไม่เออ
ไม่นะ ฟ้าคำรามเลย
เออ
<chuckles>
ไม่เห็นสนุกเลยอะไรวะ
<chuckles>
เออเย่ว่ะเย่ท้าววิกโยธินไปคนแรกเลย เอาเลยเมด ซ่อมต่อไป
รูริว
เพื่อนมาแล้ว
อ้อเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมันเพื่อนอ่ะอ่ะโอ้จบแล้ว
ไอ้เหี้ย <laughs>
ไปด่วนด่วนไปด่วนด่วนเลย ตัวละครนะนะ
level พันห้าสิบ มั้ง แล้วก็เราก็ Rebirth แล้วเลือดเราจะได้กิน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อชิบหายแล้ว
กินเลือด <chuckles> เหี้ยเฮ้ย กดไม่ทัน
เพื่อนบอกไม่ให้พักเลยเหรอ
เฮ้ย เชี่ย
ไอชิบหายแล้วช่วยเพื่อนเร็ว
เฮ้ยเชี่ย
ชิบหายแล้ว
โอ้
อ่าไม่เพื่อนล่ะ
<chuckles>
อ่าเพื่อนตายไปแล้วเบส
ผมผม
หาหลุมเร็วหาหลุมหาหลุม
ผม ตอนนี้ผมมี perk แล้ว perk ผมทำงานแล้ว
ไหน perk อะไรวะ
ถ้า perk ผม ถ้าผมอยู่คนเดียวอะ
มัน
แล้วผมยังสามารถมองเห็นหลุมได้
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอไหนวะ
ใช่ ครับ
ไหนว่าหลุม มันต้องอยู่ใกล้ๆใช่ไหม
ผมลองวิ่งหาหลุม มันนี่ไงผมเจอแล้ว
โอ้นั่นไงนั่นไงโอ้เจอแล้ว
ผมเจอแล้ว <chuckles>
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วชนะแล้ว
<chuckles>
ตีโดดลงไปเลยเย
อ้อ <chuckles>
้ มาแล้ว ที่พักตากอากาศ
อ้าว ผมอยู่กับพี่เปล่าเนี่ย
เขาออมมอนเอ้ยข้างๆกันเลย <laughs> สวัสดี
<chuckles>
เออปะรออะไร
พี่ พี่ไปเบา ๆ นะ <chuckles>
เมดลองเดินดิ
<chuckles> เดินตามไม่ทัน <chuckles>
เดินไม่ทันเดินไม่ทัน <laughs> มีจ้องไวมากฝีเท้าโจรไง
อืม
มันจะมีไหมว่าแถวนี้
โอ้ มอง มองบน
นี่นี่ไงนี่ไงข้างเลยเมดเฮ้ยเฮ้ยมันมา
อือฮึ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Leatherface Leatherface
ตัวอะไรพี่
Leatherface Leatherface มันง้างแล้วมันง้างแล้วเมดมันง้างเลยเมดแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เมดออกมาเร็ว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 ชิบหายแล้ว ไอ้เมดไปเร็ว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 
ตกใจหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้ามไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยตีไม่โดน ตีไม่โดน เออ
เฮ้ย อะอะอะ
โอ้
อะ
มันออก
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ่ะ
ยกเลิกการแข่งขัน
ขาดการเชื่อมต่อ อะไรว่าฆาตกรออกเออ
ใช่ ฆาตกรออก
เออจบแล้วจบแล้วเน็ตเน่าเน็ตเน่า
ได้มาสอง
ฆาตกรเน็ตเน่า ขี้หมาเอ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้ผมตกใจมากเลย มันเลื่อย มันสสตาร์ตแล้ว
เออ โอเคครับผมคุณผู้ชมสำหรับใครที่ดูแล้วเนี่ยชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยเนาะสำหรับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับวันนี้ผมกับน้องเมดขอลาตัวไปก่อนจ้าบ๊ายบายจ้า ลาตัว <laughs> ขอลาตัว <laughs> ขี้หมาเอ้ยขอลาตัว